แล้วมือที่บอกเมื่อก่อนยกไม่ขึ้นมันขึ้นยังตอนนี้
ขึ้นเนี่ยขึ้นหมดแล้วเนี่ยขึ้นหมดแล้ว
ยกได้แล้ว
ยกได้แล้วเมื่อก่อนจะยกล้างหน้ายังยาก
เมื่อก่อนได้ได้ประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ
ประมาณเนี้ย
ล้างหน้ายังลำบาก
ไม่ขึ้นแล้ว
อ่า
เรื่องขานี่มันเริ่มดี
อ่าดี
มันมันดีหมายความว่าที่เหยียดที่พับไม่ได้มันเริ่ม
เริ่มพับได้อะไรได้นั่งได้อะไรได้
มันพับได้ โอ
ก่อนจะนั่งแต่บ้นโต๊ะอย่างเดียวนั่งกับพื้นนั่ง
ก็คือนั่งบนโต๊ะก็เหยียดขาชี้อยู่อย่างนั้นอ่ะใช่ไหม
ใช่ กินข้าวยังจะนั่งขาชี้
<laughs> พับเพียบไม่ได้
จ้ะ
โอ้ย
เป็น
แล้วตอนนี้ก็พับได้ปกติแล้วเนี่ย
ได้นั่งพับเพียบนั่งได้เลยเนี่ยเดี๋ยวได้นั่งที่ละหมาดนั่งได้เนี่ยเดี๋ยวนั่งได้
เออเออ นะ เนี่ยตอนนี้
นั่งนั่งได้เนี่ย
คือพับอย่างนี้ได้แล้วเจ็บไหม
ได้เลย ไม่เจ็บ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
โอ้ยไม่ได้ไม่เข้าเลยงอไม่เข้า
พับ แรกๆทานนี่เป็นอะไรอยู่ฮะที่ได้สั่งมาทานแรกๆปวดเข่าตั้งใจดูแลเรื่องเข่าเหรอ
ปวดขา จากขานี่งอไม่ได้เลยปวดเข่าแล้วจะปวดหัวไหล่สะพาย
ขางอไม่ได้เอ้าคำว่างอไม่ได้โทษทีนะมันก็จะเหยียดตึงอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ก็เหยียดอย่างเงี้ยนั่งงอมาอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยต้องเหยียดเติงไปถอนหญ้าในนาก็ต้องงอไม่ได้คุกเข่าไม่ได้อะไรไม่ได้
ต้องเหยียดตึงไว้ตลอด โอ้มันปวดไหม
มันมันปวดอ่ะมันขัดขัดปวดปวด
คือ ไม่เหยียดตึงไว้อย่างนั้นแหละแต่มันก็รู้สึกว่าขัดขัดปวดปวดแต่ว่าที่งอไม่ได้นี่คือมันตึงหรือยังไง
จ้ะ ตึงมันตึง
แล้วถ้าฝืนเข้ามามันเป็นยังไง
ไม่ได้เจ็บ
ไม่ได้เลยเจ็บด้วย <laughs> เอ๊ะมันเป็นอะไรฮะคุณคุณป้าโทษทีเคยไปตรวจไหม
เจ็บ เจ็บ เจ็บใจ ไม่รู้ป่ะ ไม่
ไม่เคย
ไม่เคยไปมีแต่ไป เคยไปที่ไหล่
เข่าไม่เคยไปหาหมอ
ฉีดยา เขาไม่เคย
แล้วเป็นอะไรก่อนเข่ากับไหล่
ไหลเป็นก่อน
เป็นไหล่ก่อน
สะพายกระติกฉีดยา
โอ
ไหลร้ถ
ไปสะพาย
จากสอง
เครื่องฉีดยาเนี่ย
จากจาก
แล้วไปทำยังไงมันสะพายบ่อยนานหรือยังไง
หนัก สะพายเยอะเอาวันหนึ่งบางทีก็สิบกว่ากระติกทำ
เยอะ
ทำนาแบบฉีดเองอ่ะ
ทำนาต้องฉีดยาฉีด
เออใช่ใช่ใช่
อะไรอยู่เป็นประจำ
ใช่
ทีนี้มันปวดที่ไหล่
ที่ไหน
ที่ว่าหายปวดนี่หายตั้งแต่กินยาหมออย่างเดียวหรือมากินเซียนจือด้วย
อันนี้กินกินยาหมอหายก่อน
คือที่
หายก่อนแต่ว่าจะนอนยกไปหัวไม่นี้ไม่ได้
อ๋อ
อ่ายกขึ้นไม่ได้
หายปวด
จ้ะ
แต่ยกมือขึ้นสูงไม่ได้
ไม่ได้
ข้ามหัวไม่ได้
ไม่ได้
มันตึงหรือมันอะไร
มันตึงแล้วมันจะเจ็บ
อ๋อ
มันจะเจ็บนอนกลางคืนจะขึ้นอย่างนี้ไม่ได้
ทีนี้ก็มา มาประกอบกับปวดขาปวดเข่าเข้าไปเองตั้งใจดูแลเรื่องเข่า
ตั้งใจดูแล
กับไอ้แขนที่มันยกไม่ขึ้นนี่แหละ
จ้ะ
มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหม
ก็เป็นไขมัน
ไขมันด้วย
ไขมันทุกวันนี้ก็กินครึ่งเม็ด
อืม
กินคู่กับยาพวกนี้แหละกินคู่กันแล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเลยไม่มีอาการไม่มีอะไร
อืม ครับ
เป็นขึ้นมามันจะมีอาการไงเราจะปวดมึนไททงไททอยตอนนี้
ไขมันอ่ะนะ
ใช่
อ๋อเป็นมานานหรือยังไขมัน
เกือบสิบปีแล้ว
เกือบสิบปี
จ้ะ
ตอนนี้ที่มาทานเซียนจือที่วันนั้นตัดสินใจมาทานเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันมันตอบรับยังไงบ้างเริ่มแรก
ก็ ตาก็แจ่มดีขึ้น ตอนแรกว่าจะไปผ่าตา
อ่าเรื่องตาอีก
ใช่
ตาเป็นอะไรฮะ
ก็ไม่เคยตรวจไง ก็
อ่าที่ว่า
ว่าจะไปตรวจ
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 อาการมันคือเป็นเป็นยังไง
มันมันจะผ้า มันจะผ้ามันเหมือนเป็นหมอกเป็นอะไร
อ๋อ ครับ มองไปจะผ้ามัวผ้าฟาง
ใช่ใช่
ออกหมอกหมอกด้วย
ใช่บางทีต้นไม้จะโยเยโยเยหน่อยหน่อย
อ๋อ ว่าจะไปหาหมออยู่พอดีแต่พอดีสั่งเซียนจือมาทาน
จ้ะ
โอ้ ทีนี้อาการ
ก็ยังบอกได้ประโยชน์หลายอย่าง
เรื่องเรื่องเรื่องสายตาก็เลยดีขึ้นด้วยว่างั้น
จ้ะดี
ยังไงที่รู้สึกได้มันมันชัดขึ้นเหรอหรือยังไง
ก็มันชัดขึ้นแล้วเมื่อก่อน มันจะมีน้ำตาเยอะ มันไม่เป็นไง
ที่ผ้ามัวล่ะ
ผ้ามัวก็หาย
อ๋อก็เลยไม่ได้ไปหาหมอเลยเรื่องสายตาเนี่ยนะ
ไม่ จ้ะ
มันดีขึ้นตั้งแต่กล่องกล่องไหนกล่องแรกอะ
ก็
สายตา
สายตานี่จะดีประมาณกล่องสอง
กล่องสอง
กล่องสอง
อ๋อแล้วกล่องแรกอะไรดีขึ้น
กล่องแรกนี่พวกขาพวกหัวไหล่อะไร
อ๋อที่เข่าที่ปวดที่ตึงอะนะ
จ้ะตึง
มันดีขึ้นตั้งแต่กล่องแรกพอทานวันนั้นก็คือกล่องแรกเนี่ยเรื่องขาเนี่ยมันเริ่มดี
ตึง อ่า
มันมันดีหมายความว่าที่เหยียดที่พับไม่ได้มันเริ่ม
เริ่มพับได้ก่อนจะนั่งแต่บ้นโต๊ะอย่างเดียวนั่งพับเพียบนั่งได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้เนี่ย
มันโอ ก็ เออเออคือพับอย่างนี้ได้แล้วเจ็บไหม
ได้แล้ว ไม่เจ็บ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
โอ้ยไม่ได้ไม่เข้าเลยงอไม่เข้า
พับ โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะ
คือเรื่องเข่าโทษทีมันเริ่มดีตั้งแต่กล่องแรกแล้วก็ดีมาเรื่อยมาเรื่อย
ดีมาเรื่อยก็ก็เลย
จนตอนนี้พับได้สบายแล้ว
สบาย
มันยังตึงยังปวดอยู่ไหม
ไม่ตึง
ไม่เป็นเลยแล้วมือที่บอกเมื่อก่อนยกไม่ขึ้นขึ้นยังตอนนี้
ขึ้นเนี่ยขึ้นหมดแล้วเนี่ยขึ้นหมดแล้ว
ยกได้แล้ว
ยกได้แล้ว
ขาเข่าก็เปลี่ยนไป
ใช่ อ่า
ไหล่ก็ยืดได้
อ่า ใช่
สายตาก็ดีด้วย
จากไขมันก็ไม่เป็นไรปกติเมื่อก่อนจะไปคลินิกประจำเลยนะบางทีสองเดือนไปครั้งนึง
ประจำนี่หมายถึง
สองเดือนครั้งนึงไปตรวจไปเช็คเลือดอะไร
สองเดือนไปที
จ้ะ
เมื่อก่อนนะ
จ้ะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาก่อนนั้นสองเดือนไปทีสองเดือนไปทีอยู่นะ
จ้ะ จ้ะก็รับยาไปกิน
ครับ
แต่ตอนมาตอนหลังๆก็บอกดีขึ้นแล้วอะไรแล้วให้กินครึ่งเม็ด
คือหลังจากทานเซียนจือควบคู่เนี่ย
จ้ะ
ไปตรวจหมอบอกว่า
ดีขึ้น
ดีขึ้น
จ้ะ
ที่เรื่องหมอลดยาไหม
ก็ลดมาครึ่งเม็ด
เหลือครึ่งเม็ด โอ้โห ตอนนี้คือเปลี่ยนไปก็คือได้ลดยาด้วยผลตรวจก็ดี
ดี
และที่เคยวิงเวียนที่เคยอะไรนะใจคอไม่ดีเป็นไง
ไม่เป็น
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็น
โอ้โห โอ้แข็งแรงขึ้นเยอะเลยทางงาน
จ้ะจ้ะ
โอ้ได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจด้วยป้านะ
จ้ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากที่ให้อาหารเสริมเซียนจือดูแลสุขภาพนะ
จ้ะ จ้ะ